ขโมยช่วยด้วยค่ะหยุดเลยนะหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ไอ้ไอ้ไอ้โจรแกขโมยกระเป๋าใช่ไหมฮะแกขโมยกระเป๋าใช่ไหมเฮ้ยมานี่เลยมานี่ ไอ้ไอ้โจรบ้าไปเลยไปไปไปเลยโอ๊ย
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณ เอา เบล
วิว โอ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนานตั้งแต่สมัยเรียนอะ
นั่นน่ะสิ ขอบใจมากเลยนะเมื่อกี้ที่ช่วยไว้อะ ว่าแต่สบายดีหรือเปล่า
สบายดี เฮ้ยแล้วนี่เธอจะไปสัมภาษณ์งานที่ ดี โอ ไอ Group หรอ ได้ข่าวว่าที่นั่นน่ะผู้จัดการเขามาตรฐานสูงนะ
อ๋อ
อืม
เอ้าโอ๊ยตายแล้ว
โอ๊ย
ของหล่นเต็มเลย
ขอบคุณนะ
ตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการเหรอ
อืม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นการตอบแทนที่เธอช่วยฉันไว้เมื่อกี้ เธอไม่ต้องสัมภาษณ์นะเข้ามาทำงานได้เลย
ฮะ นี่ อย่าบอกนะว่าเธอคือ
อืม
โอ้ย ดีจังเลยอะเธอนี่มันสุดยอดเลยนะ ได้ทำงานที่ดีแถมได้ตำแหน่งสูงด้วยอะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกเออเบลพอดีฉันมีรีบไปประชุมต่ออ่ะเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
อืม
ขอบใจมากเลยนะ ไปละ
เจอกัน
บ๊ายบาย
กาแฟค่ะคุณวิว
ขอบคุณนะ เอ้าเบล มีเสื้อสูทสีขาวแบบนี้ด้วยหรอ เหมือนที่ฉันใส่เข้าประชุมเมื่อวันก่อนเลยอะ
คือ ฉันก็เห็นว่าเธอใส่สวยนั่นแหละก็เลย แอบไปซื้อมาใส่ตาม แต่ฉันว่ามัน ดูไม่ค่อยเหมาะกับฉันสักเท่าไหร่เนาะ
ใครบอก เข้าสิเนี่ยใส่แล้วสวยจะตาย แล้วนี่ทำงานเนี่ยปรับตัวได้หรือยัง หรือว่าอยากได้อะไรเพิ่มไหมบอกฉันได้เลยนะ
ขอบใจมากเลยนะวิว แต่จริงๆฉันก็ ต้องผ่อนบ้านแล้วก็ส่งเงินให้แม่ มันก็จะปวดหัวนิดนึงอะ
เอางี้ไหม เดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปบอกแผนกบัญชีให้ ให้จ่ายเงินล่วงหน้าเธอก่อนสามเดือน
จริงเหรอวิว โอ๊ยนี่เธอดีกับฉันมากเลยนะขอบคุณนะวิว
ไม่เป็นไรหรอกนะ สู้ๆนะแก และเดี๋ยวในอนาคตเนี่ย ฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้แกด้วย
ขอบคุณอีกครั้งนะคะคุณวิว <laughs> งั้นเดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
อืม
คุณวิวคะนี่เป็นเอกสารที่คุณวิวขอ ขอโทษค่ะ ทักคนผิดค่ะ
เอกสารอะไรเหรอคะ
เป็นใบเสนอราคาที่คุณวิวขอไว้ค่ะ
งั้นเอามาให้ฉันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันเอาไปให้คุณวิวเอง
ไม่ได้ค่ะ คุณวิวกำชับมาว่าเอกสารนี้จะต้องเสนอให้กับบริษัท เก้าเก้าหนึ่ง กรุ๊ปค่ะ ซึ่งสำคัญต่อบริษัทมากฝากคนอื่นให้ไม่ได้จริงๆค่ะ
นี่ ช่วยแหกตาของเธอแล้วมองฉันให้ดีๆด้วย ฉันเนี่ยเพื่อนสนิทคุณวิว แค่ฉันบอกเขา เธอก็สามารถตกงานได้ทันที เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากมีปัญหาเนี่ย เอามาให้ฉัน
ไม่ได้ค่ะ คุณเบลเดี๋ยวก่อนค่ะ
เฮ้ย นี่ป้า เมื่อกี้เห็นอะไรหรือเปล่าคะ ฉันถามว่าเห็นอะไรหรือเปล่าคะ ฮะ เห็นอะไรหรือเปล่าคะตอบหนูมาสิคะ ป้า ตอบไปสิคะป้า ป้า ป้า
ก็อย่า
หนูไม่รู้นะ หนูไม่ได้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
คือคุณเบลเขาแย่งใบเสนอราคาไปค่ะ
แล้วทำไมเบลเขาถึงต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ คุณป้า คุณป้าคะ คุณป้าคะ คุณป้าได้ยินหนูไหมคะ คุณป้า ยา จิ๊บเดี๋ยวเราเอาคุณป้าไปนั่งก่อนดีกว่า คุณป้าคะ ค่อยๆนะคะ
ขอบใจมากเลยนะหนู
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณป้า แต่ยังไงเนี่ยคุณป้าก็ต้องระวังสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณป้าโอเคขึ้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวยังไงหนูให้น้องจี๊บอะไปส่งคุณป้าที่บ้านนะคะ
ได้จ้ะขอบใจมากๆเลยนะ
เชิญค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
อย่ามาทำเป็นคนดีหน่อยเลย เธอมันก็แค่เกิดมารวยเท่านั้นแหละ
นี่เบล
อ้าว คุณวิว ฉันกำลังอยากเจออยู่พอดีเลยค่ะ
ใบเสนอราคาล่ะ
อุ๊ย ขอโทษนะคะ คือฉันทิ้งไปแล้วค่ะ
ทิ้งไปแล้ว นี่เธอรู้ไหมว่าเอกสารนี้สำคัญต่อบริษัทมากแค่ไหนอะ เธอเอาไปทิ้งที่ไหนเบล
อืม มันก็แค่ใบเสนอราคาใบเดียว คุณวิวทำใหม่เองก็ได้นี่คะ
แต่ฉันทำมาทั้งปีเลยนะเบล และอีกอย่างเนี่ย เอกสารนั้นก็เป็นเอกสารที่สำคัญ มีความลับของบริษัทเต็มไปหมด ถ้าเกิดว่าความลับหลุดออกไปอะเบล บริษัทจะเสียหายมากแค่ไหน วันนี้เธอไปไหนมาบ้าง เธอบอกฉันมาให้หมดเลยนะ แล้วเธอก็ไปหาเอกสารมาคืนฉันให้ได้ด้วย
ฉันไม่หา
เธอมีสิทธิ์อะไรถึงจะไม่ไปหา
แล้วเธอมีสิทธิ์อะไร วันๆเอาแต่สั่งสอนฉัน จบมหาลัยเดียวกันแท้ๆแต่เธอกลับมาเป็นบอสฉัน แล้วฉันต้องมาเป็นพนักงานกระจอกกระจอกอยู่ตรงนี้เหรอ ฮะไม่เห็นจะแฟร์เลย
นี่เธอหมายความว่ายังไงเบล
ก็หมายความว่า ฉันจะไม่ทำงานที่นี่แล้วไง แล้วมันก็ต้องมีสักวันหนึ่ง ที่เธอจะมาขอร้องฉัน
นี่ค่ะคุณตู้ ฉันเอาใบเสนอราคาตัวใหม่มาให้ค่ะ ยังไงเนี่ยวิวรบกวนคุณตู้ช่วยพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัววิวเองเนี่ย ลงทุนแล้วก็ลงแรงไปเยอะมากเลยค่ะ หวังว่าคุณตู้เนี่ยจะให้ผลการตอบรับที่ดีกับวิวนะคะ
ผมเข้าใจนะครับว่าคุณวิวอะอยากร่วมงานบริษัทของเรามาก แต่เมื่อไม่นานมานี้อะมีบริษัทหนึ่งอยากร่วมโปรเจกต์เหมือนกันนะครับ
อีกบริษัทหนึ่งเหรอคะ
ใช่ครับ สักครู่นะครับ อ๋อฮัลโหลครับ เข้ามาได้เลยครับ ครับ พอดีอีกบริษัทหนึ่งมาถึงแล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณตู้
เบล นี่เธอ
ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ดิฉันกฎชเบลสรันรัตน์ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท ดี เอ็ม เค Industry จำกัดค่ะ แล้วก็เป็นคู่แข่งโปรเจกต์นี้กับเธอด้วย
อ๋อ นี่ เธอสองคนรู้จักกันเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมงั้นก็ดีเลยครับ รอนี่สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมไปเรียกท่านประธานเข้ามาคุยด้วย
เป็นไงบ้างวิว ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย สุดท้ายเนี่ย ฉันก็ขึ้นเข้ามาเทียบเท่าเธอจนได้ จำไว้นะ คนอย่างฉันนะ ไม่มีวันแพ้เธอหรอก
ฉันเนี่ยไม่เคยเห็นเธอเป็นคู่แข่งเลยนะ แล้วฉันก็ไม่คิดด้วยว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เธอจะคิดกับฉันแบบนี้อะเบล
อ๋อ ที่แท้เธอสองคนก็รู้จักกันนี่เอง
เอ้า คุณป้า
นี่มันป้าคนนั้นนี่
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอเธอสองคนมาสักพักนึงแล้วนะ ฉันขอแนะนำตัวเลยก็แล้วกัน ฉันเป็นประธานบริษัท เก้าเก้าหนึ่ง กรุ๊ป คนที่เธอสองคนจะมาร่วมโปรเจกต์ด้วยไงล่ะ ฉันขอเข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ขอดูใบเสนอราคาของพวกเธอหน่อยสิ
อันนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
อืม ข้อเสนอน่าสนใจ ตรงกับที่บริษัทฉันต้องการพอดีเลย
จริงเหรอคะงั้นก็แสดงว่า
แต่ ฉัน ไม่เอา
นี่ ทำอย่างนี้ได้ยังไงคะ
ก็เพราะฉันไม่อยากร่วมงานกับคนที่ไม่มีความเป็นมนุษย์แบบเธอไง เธอจำวันนั้นได้ไหม ฉันต้องการความช่วยเหลือแท้ๆแต่เธอกลับเดินหนีฉันไป ถึงข้อเสนอเธอจะดีฉันก็ไม่เอาเพราะเธอไม่มีความเป็นคน เชิญออกไปได้ละ
มองทำไม
เดี๋ยว เธออย่าคิดนะว่าวันนั้นฉันไม่รู้ว่าเธอทำอะไร สุดท้ายเธอก็เป็นคนที่แพ้เหมือนเดิม เชิญ ขอแสดงความยินดีเราได้ร่วมงานกันแล้วนะวิว
ขอบคุณนะคะ
จำไว้นะ ถ้าเราทำความดีเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะเข้าข้างเราเสมอ
ค่ะ